ปีใหม่ไทยมันมีปีละเทื่อเด้อ
สงกรานต์
อ่าสงกรานต์นี่แหละมือเน่านี่แหละจังไดก็ผู้ใดมาอยู่กรุงเทพมาอยู่กรุงไทยก็ คันเมื่อใดก็เมื่อเด้อ เมื่อยามพ่อยามแม่ซะ มันมีปีละเทื่อกันพ่อแม่เขาเฒ่าแล้วก็ไป
หาพี่หาน้อง
ให้กำลังใจหาพี่หาน้อง พยายามกัน เออเมื่อบ้าน คันผู้ใดเมื่อปีใหม่แล้วก็ บ่เมื่อกับ บ่เป็นหยังแต่ว่าคันคันผู้ใดบ่ได้เมื่อหลายปีหรือบ่ได้เมื่อปีใหม่ก็
บางคนบ่ได้เมื่อหลายปีเนาะ
เน่าๆนี่เมื่อซะเมื่อหาพ่อหาแม่ซะ
ผู้เฒ่าเขาถาเนาะ
เออผู้เฒ่าก็สิคล้องทางเด้
อืม
ซองเมืองเห็นรถมาลูกกูมาบ่นอคนลางคนว่า
อืม
บางบ้านก็มีผ้าป่า
อืมอืม
เออรถลูกข่อยสิมาบ่นอลูกเจ้าสิมาบ่นอเว้ากันเด้ผู้เฒ่าบ้านเฮา
มานำรถประปาบ่ อืมอืม
ก็อย่าให้พ่อแม่ขึ้นฮอดเด้อลูกเต้าเอ้ย
อืม
เออไปหาเพิ่นซะ
ครับพ่อใหญ่
เฮามาหาเงินหาทองได้ก็เมื่อหาเพิ่นซะปีละเทื่อ
ครับ
ไปสงน้ำสงหยังเพิ่นซะ
เป็นผู้บ่มีพ่อบ่แม่บ่ยังก็ไปหาพี่น้องเนาะ
ให้ เออ ไปสร้างกำลังใจแม่น บ่มีพ่อมีแม่ก็ไปหาเอื้อยหาอ้ายนั่นล่ะ
อ่า
คือพ่อใหญ่นี่ก็บ่มีทั้งพ่อทั้งแม่นั่นล่ะ
หาลุงหาป้าอืม
แม่นไปหาอ้ายหาเอื้อยก็เพิ่นก็ยังอยู่เฮาก็
อืม
ไปสร้างกำลังใจกลับลงมา
ครับพ่อใหญ่
เห็นหน้าพี่หน้าน้องมันก็มีกำลังใจสิสู้กันตัวคนเฮา
ครับพ่อใหญ่ครับ
สู้ต่อไปได้ ก็ อย่าลืมเด้อ สุขุสุคนเชิญชวนเมื่อหาพ่อหาแม่เฮาอยู่บ้าน
พ่อใหญ่ก็สิเมื่อนบ่
พ่อใหญ่ก็สิเมื่อให้กันเมื่อหาเอื้อยหาอ้าย
ครับพ่อใหญ่ครับ
หาป้าหาลุงล่ะ
ครับพ่อใหญ่
เอา